เอาละครับ เรามาอีกรอบหนึ่งนะฮะ แหม Windows สิบ นี่ไปลงมาใหม่นะครับ ใช้งาน ยากอยู่นะฮะ ตอนแรกเป็น สิบเอ็ด และ มันช้าก็ไปลงใหม่เป็น สิบ นะฮะ อ่า มันก็จะถามนู่นถามนี่เยอะ อย่างเมื่อกี้บันทึกไปแล้วไม่ไม่ได้เปิด ไม่ใช้งานไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นอุปสรรคของเครื่องมือนะฮะ Windows นะฮะทันสมัยไปนะครับ <laughs> คนสอนแก่หรือเปล่านะครับ อ่ะโอเคนะฮะอันนี้ก็เกริ่นเฉยๆทดสอบเสียงนะฮะเข้าเรื่องกันนะครับ ทีนี้อันนี้เป็นประสบการณ์ตอนที่ไปบรรยายที่คณะวิทย์นะฮะเขามาขอว่า เราให้ให้นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ย ได้เห็นมุมมองทางด้านการวัดภาพนะฮะได้เห็นมุมมองของการ ความงามนี่มันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวิทยาศาสตร์กับศิลปะก็อยู่ด้วยกันนะครับ อย่างภาพตัวอย่างเนี่ยเป็นภาพที่เขาใช้นะครับในการทำการบันทึกพืชพันธุ์ต่างๆ ในเชิงพืชศาสตร์แบบจริงนะฮะ แสดงให้เห็นว่าการใช้ศิลปะกับวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไปด้วยกันได้นะครับ สมัยอยุธยาเนี่ยมีคนเนี่ยนักสำรวจเนี่ยมาบันทึกมาทำ สำรวจนะฮะแล้วก็วาดนู่นวาดนี่แล้วก็กลับไปบ้านเขาแล้วก็ไปตีพิมพ์นะครับ ปรากฏว่าเป็นภาพที่ตลกมากเลยเพราะว่าวาดแล้วมันไม่เหมือนเช่นวาดช้างอย่างเงี้ยนะคนจีนรู้จักช้างบ้านเรายังไงนะครับฝรั่งรู้จักช้างยังไงนะฮะเขาไม่เข้าใจว่าช้างเนี่ยเวลามันย่อตัวย่อตัวยังไงนะครับเวลาย่อตัวมาก็เลยเหมือนกับ ช้างขาหักอะไรเงี้ยถ้าไปดูที่เมืองจีนนะฮะ ก็ตลกดีเพราะว่าเขาไม่ได้เข้าใจตัวโครงสร้างข้างในนะครับ ทีนี้ถ้าถ้าเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็ต้องเพิ่มตรงนี้เข้าไปว่าวาดยังไงให้มันเหมือนจริงนะฮะอย่างกลีบดอกไม้ดอกของมันเนี่ยก็จะต้องมีการเข้าใจในหลักของมันว่าทั้งหลักศิลปะก็หลักวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับว่ามันมีเรนูมันมีละอองเกสรยังไงนะฮะสีนะครับมันเป็นยังไงก็ต้องเทียบสีของจริงให้ให้ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ เราเรียกว่ากระบวนการทำภาพ Botanical Illustration ก็คือภาพประกอบในเชิงพฤกษศาสตร์นะครับ ดังนั้นเนี่ย เราจะได้ยินข่าวว่ามีการค้นพบต้นไม้ชนิดใหม่ดอกไม้ชนิดใหม่สัตว์ชนิดใหม่เยอะนะฮะเขาก็บันทึกด้วยการทำเป็นภาพวาดอย่างเงี้ยครับแล้วมันไปเจอที่ไหนก็มาเทียบนะแล้วก็ตั้งชื่อมาครับ นี่คือวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์นะครับว่ามาอยู่กับศิลปะได้อย่างไรนะฮะ นี้จะทำไงให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ย เขาเข้ามาอยู่กับ แวดวงของศิลปะได้นะฮะมีมุมมองทางศิลปะได้นะครับ ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราต้องสร้างแรงบันดาลใจก่อนนะ เด็กทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยปิกัสโซบอกว่าเกิดมาก็เป็นศิลปเป็นศิลปินนะฮะแต่ว่ามันค่อยๆลดลงเพราะว่าเรามีหลักของเหตุผลไปจับมากขึ้นนะครับทำให้ เขาจินตนาการได้น้อยลงนะสังเกตดูหลานหรือน้องๆที่บ้านรอบๆบ้านนะฮะ ใครๆก็ชอบวาดรูปพวกเราทุกคนก็ชอบวาดรูปใช่ไหมครับตอนที่เราเป็นเด็กทำไมถึงชอบวาดรูปล่ะใช่ไหมฮะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสมองและมือนะแล้วก็จินตนาการนะครับเด็กเนี่ยมันจะต้องมีทักษะครบเนาะแล้วโตขึ้นมาเนี่ยเขาค่อยๆเลือกว่าเขาถนัดอะไร นะเลือกเองด้วยรู้ได้ตัวตัวเองด้วยแล้วก็บางทีมันก็เป็นทางกายภาพก็รู้ได้เลยได้ตัวเองว่าเขาถนัดอะไรเช่นนะฮะ เอ่อกล้ามเนื้อเขาดีมาก เขาก็ไปเป็นนักกีฬาครับสมองเขาดีมากเขาไปเป็นหมอใช่ไหมเป็นวิศวกรนะครับมือเขาดีมากเขาก็ไปเป็นช่างนะครับเป็นศิลปินใช่ไหมปั้นดินนะฮะวาดภาพอย่างเงี้ยนะฮะอันนั้นเนี่ยจะเห็นว่าศิลปะจริงๆเนี่ยเพิ่งถูกแบ่งอะทีหลังเองนะฮะว่าอันนี้เธอนี่เป็นศิลปะนะอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยยุคเรเนซองส์เนี่ยมันก็ไม่ได้แบ่งออกจากกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเลโอนาร์โด ดาวินชีเนี่ยเขาก็ออกแบบบ้านออกแบบทำประติมากรรม ออกแบบเมืองนะครับออกแบบบ้านได้นะครับโดยที่มันก็คือใช้ศาสตร์ที่มันผสมผสานกันระหว่างศาสตร์และศิลป์นะครับ อ่ะดูภาพนี้นะฮะแล้วมันจะเกิดภาพนี้ได้อย่างไรนะฮะนี่เป็นภาพสีน้ำนะฮะเป็นงานออกแบบ landscape นะฮะก็คืองานภูมิทัศน์จะเห็นว่าใช้สีน้ำนะครับแล้วก็ลักษณะของสีน้ำคือมีความโปร่งใสใช่ไหมฮะต้นไม้นะครับก็เราจะต้องดูรู้ว่าต้นนี้เป็นต้นอะไรใช่ไหมนี่เป็นต้นกล้วยนะอันนี้เป็นต้น ปาล์มขวดนะครับน้ำมีลักษณะแบบไหนนะฮะแล้วก็คนขนาดของคนเนี่ยที่เราเรียกว่าสเกลเนี่ย มันขนาดแต่ละของวัตถุแต่ละอันเนี่ยมันมีสัดส่วนที่ตามความจริงอย่างไรนะครับอันนี้เป็นภาพเขียนนะฮะที่ใช้ในงานภูมิทัศน์นะครับ นี่ดูนี่ต่อนะครับ การเห็นภาพนั้นเป็นยังไงบ้างใช่ไหมฮะ เอาที่ควรตาออกไปก่อนนะครับ การมองเห็นนะฮะกับภาพนะครับ เขาบอกว่ามองเนี่ยเราเห็นอย่างไรนะฮะมองกับเห็นนี่มันต่างกันยังไงนะครับมองเนี่ยอย่าง แม่อุ้ยพ่ออุ้ยที่บ้านอาจจะชอบด่าแล้วว่าโอ้ย เอาแต่มองแต่ว่าไม่ได้เห็นนะครับ มันต่างกันยังไงเราเห็นรายละเอียดต่างกันไหมหรือว่าเห็นรายละเอียดเชิงลึกอย่างไรนะครับแล้วทักษะในการที่เอามาใช้ในการวาดภาพเนี่ยอย่างไรนะครับ เราไม่ได้แบบจะเป็นท่านเฉลิมชัยทุกคนหรือว่าเป็นจิตรกรนะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยจะใช้ทักษะในการวาดและก็มองเนี่ยนะฮะประยุกต์ใช้ได้มากมายมหาศาลเลยครับ นี่เห็นไหม ดังนั้นเบื้องต้นเลยรู้จักก่อนภาพและพื้นเป็นยังไงครับ อย่างภาพนี้นะฮะ สิ่งที่เป็นขาวแล้วก็สิ่งที่เป็นสีดำนะฮะ มันเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกัน แล้วเราเห็นเห็นภาพว่ามันเป็นรูปคนนะครับ จากพื้นนะฮะที่เป็นพื้นสีดำนะฮะ ทำให้เกิดแสงและเงาขึ้น ภาพและพื้นจึงเป็นเบสิกที่สุดในการสร้างภาพนะครับก็คือ มีภาพหนึ่งอันอาจจะเป็นกระดาษขาวก็ได้ แล้วก็วาดภาพลงไปปุ๊บอ่ะ เกิดและเกิดสิ่งที่ไม่ใช่พื้นและนะฮะมันก็คือภาพขึ้นมาครับดังนั้นแม้คุณจุดไปจุดหนึ่งตึ้งลงไปบนกระดาษสีขาวมันก็เป็นงานศิลปะละมันเป็นภาพและพื้นเกิดขึ้นแล้วแต่ว่า ทำทำยังไงให้มันเกิดความแตกต่างขึ้นจากพื้นนะครับ อย่างภาพนี้ล่ะอะไรคือภาพและอะไรคือพื้นใช่ไหมฮะนี่แสดงให้เห็นว่าสัดส่วนของมันเนี่ยห้าสิบ ห้าสิบ ขาวและดำใช่ไหมครับเป็นลายผ้าก็ได้จะดูเป็นลายแพทเทิร์นก็ได้ครับ จะดูเป็นภาพและพื้นก็ได้ครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาอะไรเป็นหลักใช่ไหมจะเอาขาวเป็นพื้นหรือจะเอาดำเป็นพื้นนะฮะเพราะว่ามันเป็นรูปม้าที่สลับกันครับ ถ้าถามคนส่วนใหญ่คนใหญ่ว่าเอาก็เห็นม้าสีขาวสินะครับ โดยพื้นสีดำนะฮะ ถ้าเราหลีตาดูใช่ไหมเราจะเห็นภาพเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าสีขาวมีผลกับเรามากกว่าสีดำอย่างนี้เป็นต้นแล้วทำไงถึงสีดำจะมีผลมากกว่าสีขาวอย่างเงี้ยเราก็จะมีการ มีทักษะในการออกแบบมากขึ้นนะครับ ว่าทำยังไงล่ะเราอยากให้อะไรมันเด่นนะครับอย่างอันเนี้ย ก็คือมัน จะเป็นภาพม้าเนี่ยเท่าๆกันทุกภาพนะฮะโดยใช้สัดส่วนเท่าๆกันเลยทั้งขาวและดำและแต่ละตัวก็เท่ากันหมดเลยนะฮะดังนั้นดูแล้วพอเราหลีตาดูปั๊บจะเริ่มลายตาใช่ไหมดูแล้วไม่รู้ว่าเป็นม้าใช่ไหมแต่พอเราดูแบบเพ่งพินิจต่อไป เราจะเห็นว่าเอ้ามันเป็นม้าม้าที่เป็นภาพสีขาวนะฮะก่อนที่จะเป็นพื้นหลักสีดำนะครับ มันเป็นอันนี้ทักษะคนทั่วไปเป็นอย่างนี้นะครับ นี่หลักเบื้องต้นล่ะในการวาดมันต้องมีอะไรบ้างนะฮะ ผม ให้เบื้องต้นสามอย่างนะครับหนึ่งก็คือสัดส่วนนะฮะสองระยะ ครับสามก็คือน้ำหนักนะครับน้ำหนักคือแสงเงานะฮะทำยังไงนะครับ นี่ผมพยายามจะอธิบายให้ นักวิทยาศาสตร์เขาเข้าใจครับง่ายๆแล้วอันนี้ไม่ได้สอนเด็กศิลปะอ่ะสอน ถ้าสอนเป็นวิทยาศาสตร์เป็นไงนะพยายามจะจับนะ มิตินะครับสัดส่วนเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะฮะเกี่ยวข้องกับเนี่ยกว้างคูณยาวคูณสูงนะเราต้องเปรียบเทียบกันนะครับระยะนะฮะง่ายๆครับหน้ากลางหลังนะครับหน้ากลางหลังอะไรที่ใกล้เรามากที่สุดคือระยะหน้านะฮะ foreground middle ground นะฮะ background นะครับไกลออกไปไกลออกไปมากๆจนถึงสุดสายตาเลย ก็จะมีหมอกเข้ามานะฮะสีบรรยากาศมันก็จะคลุมนะฮะภูเขาก็จะค่อยๆกลืนไปนะฮะอย่างนี้เป็นต้นไปแล้วเรา เราขับรถอยู่ไปบนดอยนะครับ เนี่ยขอจิบน้ำด้วยนะ ก็ อันที่สามนะฮะก็คือน้ำหนักแสงเงาครับ แสงเงาก็คือการไล่น้ำหนักนะฮะจาก ขาวไปสู่ดำนะฮะ ตรงกลางก็คือเทานะครับ เทาและน้ำหนักไปนะครับ แค่นี้ฮะทำให้เกิดเป็น ทักษะในการวาดภาพได้เห็นไหมฮะดูเหมือนง่ายใช่ไหม แล้วก็ดูแล้วไม่ซับซ้อนนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นศิลปินยุคไหนนะครับ เป็นงานช่างหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องฝึกจากหลักการเบื้องต้นนี้ทั้งนั้นเลยครับ อันนี้แรงเงายังไงนะฮะ ผมก็แบบกำปั้นทุบดินเลยทำยังไงก็ได้ให้มันเกิดน้ำหนักขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นสานเส้นก็ได้ขยี้ก็ได้นะฮะทำไงก็ได้นะฮะ ให้มันเกิดภาพขึ้น อันนี้เป็นตัวอย่างในการใช้ดินสอ อี อี นะครับ ที่ไม่ได้เหลานะฮะมันก็จะเป็นภาพแบบ เกรนแบบหยาบๆอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าเราเหลาแล้วเราค่อยๆระบายใช่ไหมมันก็จะเนียนนะครับ จะเอาเนียนแค่ไหนล่ะได้หมดเลยอยู่ที่น้ำหนักมือเราครับ นั้นที่เราฝึกเนี่ย ให้รู้จักน้ำหนักมือให้ได้ก่อนเนาะพอเรารู้จักน้ำหนักมือควบคุมมันได้แล้วนะครับ ก็จะไปทำ วาดอะไรก็ได้ทั้งนั้นอ่านี่เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของนักศึกษา ภูมิสถาปัตย์เมื่อประมาณปี ดูจากรหัสปีห้าสองนะครับนี่เป็นรุ่นแรกที่ผมสอนนะฮะก็คือเป็นหุ่นนิ่งนะฮะจะเห็นว่าคนนี้เขาสเก็ตได้รวดเร็วว่องไวมากปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ ดูแล้วสวยงามใช่ไหมฮะได้ เอ นะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบนะฮะระยะต่างๆมันยังมาจมๆเท่าๆกันดูแล้วยังเป็นสองมิติอยู่นะฮะ จะเป็นสามมิติมากสุดก็คือไอ้ลูกกลมๆที่เป็นลูกเปตองนะฮะลูกนี้นะครับ อ่าคือจะเป็นสามมิติมากที่สุดนะฮะแต่ว่าโครงสร้างเขาแน่นนะครับ อ่าอีกชิ้นหนึ่งเห็นไหมชิ้นนี้จะดีกว่าที่ชิ้นเมื่อกี้นะฮะ จะเห็นว่าของต่างๆนั้นวางไล่ลำดับอย่างไรนะฮะหนึ่งสองสามอะไรใกล้ที่สุดใช่ไหมครับอะไรไกลที่สุดนะครับ แสงนะครับมาจากไหนจากข้างบนใช่ไหมฮะ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับวัตถุของสีสีวัตถุมีอะไรบ้างจะเห็นว่าขวดขวดน้ำตาลนะน้ำตาลเข้ม เปตองนะครับมีสีของมัน แล้วก็ที่เป็นโมเดลกระดาษนั้นจะเป็นสีออกครีมครีมนะฮะ อ่าแล้วก็รู้จักอีกอันนึงก็คือวงจรสีนะครับวงจรสีก็คือ สีที่เราใช้เนี่ยนะครับ เบื้องต้นเลยนะฮะก่อนที่จะเป็นคอมพิวเตอร์ อาร์ จี บี อะไรพวกนี้ มันก็ basic เลยฮะคุณพ่อคุณแม่ก็ทราบใครๆก็ทราบว่าแม่สีของมันนะครับมันก็มี หลักๆก็คือสีแดงนะครับน้ำเงินเหลืองนะครับอ่ะผมเอาลูกศรชี้ให้แดงนะครับแดงแม่สีนะเราเรียกว่าแม่สีนะฮะแดงน้ำเงิน เหลืองนะครับปึ๊บ สามสี นะฮะเป็นคู่ เป็นอะไรสามพี่น้องกันนะฮะทีนี้ เวลาเราหัดทำนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะให้ทำนะฮะ เอาไปผสมกับข้างๆนะครับค่อยๆเบลนเข้าหากันทีละข้างก็ไปเรื่อยๆนะครับ ผสมเข้าไปเรื่อย น้ำเงินกับแดงผสมกันเห็นไหมฮะปึ๊บมันจะออกเป็นสีม่วง ม่วงเย็นๆเห็นไหมฮะค่อยๆเย็นนะฮะแล้วก็มาร้อนเอาแดงผสมเหลือง ปึ๊บ กลายเป็นสีส้มนะฮะ ค่อยๆเจือไปอันนี้แดงเยอะ อันนี้เหลืองเยอะออกไปทางเหลืองใช่ไหมฮะค่อยๆจากแดงแล้วมาเหลือง เอาเหลืองไปผสมน้ำเงินนะครับ ค่อยๆ จากตรงนี้ใช่ไหมกลายเป็นเขียวตรงกลางนะฮะแล้วก็กลายเป็นเขียวมะนาวนะฮะแล้วก็กลายเป็นเหลืองใช่ไหมฮะอันนั้นผสมกับสีข้างๆเนี่ยเราเรียกว่าการผสมสีขั้นที่สองนะครับ secondary นะครับ ตัวแม่สีเนี่ยเราเรียกว่า primary ครับผสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะดังนั้นเนี่ย เขาก็เลยบอกว่า ถ้าเราเอาสีจากหลอดมาระบายมันจะไม่สวยนะคุณต้องผสมมันหน่อยนะฮะผสมนิดหน่อยเจือไปเจือมานะฮะให้มันเกิดเฉดนะครับให้มันเกิด และ สีที่มันหลากหลายขึ้นนะครับตามที่มันผสมไปผสมมาอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะแบ่งเป็นโทนร้อนและโทนเย็นใช่ไหมฮะนี่นะครับ ดูตามมือนะฮะ เย็นร้อนนะครับ ร้อนก็ง่ายๆครับก็ไปผสมสีโทนร้อนก็คือสีแดงใช่ไหมฮะสีโทนเย็นก็คือสีน้ำเงิน ครับขยับไปขยับมาใช่ไหมฮะเราก็จะสามารถควบคุมได้พอเราเข้าใจตรงนี้ปั๊บก็ไปประยุกต์ใช้ใน Photoshop ได้นะครับประยุกต์ใช้ในโปรแกรมที่เป็น สาม ดี ได้ โปรแกรมที่เป็นโปรแกรมแต่งภาพได้ครับโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับภาพนะฮะ สิ่งพิมพ์ต่างๆนะครับก็ล้วนเป็นหลักการนี้เพียงแต่ว่าเขาจะเรียกด้วยชื่อรหัสสีที่ละเอียดขึ้นแบ่งเป็นพันๆสีนะฮะตามรหัสเลยครับ นี่เห็นไหม ผสมไขว้กันไปไขว้กันมาเห็นไหม ให้มีลำดับที่สองและสามไปเรื่อยๆก็จะเกิดสีที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ แต่เนี้ยพอมาเป็นใน iPad นะครับมันก็ง่ายเพราะว่าคุณแค่ เอาตัวดูดสีไปดูดนะครับอุ้ยสีคนนี้สวยจังเลยดูดมาเก็บไว้ครับสีเพื่อนคนนี้สวยจังเลยขอโหลดมาแล้วก็ดูด เก็บไว้ ใน Palette ของเรานะครับ เอาไปใช้ได้ ตัวนี้รูปร่างและรูปทรงนะครับจะเห็นว่ารูปร่างรูปทรงเนี่ย รูปทรงและรูปร่างต่างๆในจักรวาลเนี่ย ล้วนวนเวียนอยู่แค่วงกลมสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมเท่านั้นนะครับพอมันสร้างเป็นมิติขึ้นมาเป็น dimension ขึ้นมาปั๊บ มันก็จะกลายเป็นวัตถุรอบๆตัวเราหมดเลยนะฮะแม้ว่ามันจะ มีหยักมีเหลี่ยมเยอะแค่ไหนก็แล้วแต่นะฮะมันก็วนอยู่กับไอ้สามรูปทรงนั้นนะฮะ นี่ไงภาพนี้นะฮะ อันนี้เป็นภาพของอาจารย์เซนนะฮะ ท่านบอกว่าวัตถุในจักรวาลนะครับมีแค่นี้เองนะครับสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมและวงกลม แปลว่าถ้านักศึกษาวาดสามอย่างนี้ได้นักศึกษาจะวาดสิ่งต่างๆในจักรวาลได้ทั้งหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาพจาก หอดูดาวฮับเบิล <coughs> ยานอวกาศต่างๆอะไรมันก็จะเป็น สิ่งที่เป็นวัตถุสามอย่างนี้ในจักรวาลทั้งนั้นเลยครับ เอาไปผสมได้หมด นี่เห็นไหมฮะพอมาเป็นคอมพิวเตอร์ ก็เหมือนกัน พอไปไปสร้างอาคารก็เหมือนกันทำสะพานก็เหมือนกันนะครับทำสิ่งต่างๆล้วนอยู่ในโครงสร้างที่เราได้ศึกษาในเบื้องต้นนั้นเลยนะฮะเช่นโครงสร้างของสุ่มนะครับ โครงสร้างของอะไรนะฮะ เป็นรูปทรงแบบทรงกระบอกไหมนะฮะ มันเป็นรูปทรงพื้นฐานนะครับจนไปถึงรูปทรงที่มันมีความสลับซับซ้อนนะฮะเช่นผ้ายับนะครับมันก็ถูกมองเป็นแบบเรขาคณิตปุ๊บมันจะวาดได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่แล้วก็มาดู <coughs> งานปากกานะฮะของ นักศึกษานะครับในรหัสห้าสองเหมือนกันนะครับ นี่ อ่ะเห็นไหมครับ พอวาดแล้วปุ๊บเราจะเห็นว่าวัตถุต่างๆเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของมันที่ต่างกันนะครับ มีความมันวาวนะครับมีความทึบ มีความใสนะฮะอันนี้ก็เป็นดีเทลที่เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ วัตถุอ่าใสนะครับวัตถุตันนะครับ จะวาดอย่างไรนะฮะ มันก็กลับมาที่ เรื่องเดิมนะครับแสงและเงานะครับให้รู้จักว่าหลักการเป็นยังไงนะฮะ มันจะเกิดภาพขึ้นมาได้จะเกิดเงาขึ้นมาได้ก็ต้องมีแสงนะครับดังนั้นหาแหล่งแสงก่อนนะฮะก็คืออันนี้ แหล่งแสงนะฮะ light source มีไฟขึ้นมาลองจัดหุ่นที่บ้านดูก็ได้ฮะไฟมันตกมาปุ้งแล้วมันเกิดอะไรต่อวัตถุบ้างนะครับแน่นอนครับเงา จะอยู่ตรงข้ามกับแสงเสมอใช่ไหมฮะ ปึ้ง จากขาวสุด นี่ขาวสุดมาหาดำสุดก็คือ ตรงตูดของวัตถุที่กดน้ำหนักลงไปนะฮะกับพื้นนะครับ อันนี้ในกรณีที่มีแหล่งแสงแหล่งเดียวที่เข้มที่สุดนะครับในกรณีที่มีแหล่งแสงเยอะๆเช่นในห้องที่มีไฟเป็นหลอดนีออนไม่ได้ใช้โคมไฟจัดเนี่ยนะฮะก็ให้เลือกเอาที่มันมีแสงที่แรงที่สุดเป็นหลักในการเมคขึ้นมานะครับ นี่ก็จะเห็นว่า ถ้ามันเป็นวัตถุมันวาวมากๆเหมือนลูกบิลเลียดใช่ไหมฮะไฮไลท์ตรงเนี้ยก็จะเงาวาบเลยนะฮะ เหมือนลูกชุบนะฮะเหมือนขนมนะครับ แล้วก็มันก็จะไล่มันเลย แล้วแสงมันก็จะสะท้อนเข้าไป ตรงนี้ก็ทำให้มันกลมนะถ้าเราระบายตรงนี้มาถึงนี้ปุ๊บมันจะแบนใช่ไหมครับ มันจะมีแสงตรงนี้เราเรียกว่า reflect light นะฮะก็คือแสงที่มันสะท้อนจากพื้นเข้าไปในวัตถุอีก มันก็ทำให้มันกลมขึ้นนะฮะนี่ไงอันนี้เห็นชัดเลย นะครับ หลักก็มีแค่นี้นะครับ เนี่ยแสงเงาสำคัญยังไงนะ ผมก็อธิบายไปแล้วนะครับ เราจะเห็นว่า พอเรามาเรียนเรื่องพวกนี้ทำให้เราเป็นคนช่างสังเกตมากขึ้นนะฮะว่าเอ๊ะตอนเช้าแสงมันเป็นยังไงนะตอนเที่ยงตอนบ่ายนะครับ ถ้าถือไม่มีแสงเลย นะฮะก็คือตอนกลางคืนเนี่ยแสงแต่ละแสงแต่ละอันเนี่ยพระอาทิตย์ไม่มีละมันมาจากหลอดไฟรอบๆตัวเรานะครับเทียนเป็นยังไงนะครับ สีมันเป็นยังไงนะครับ แสงมันโผล่ไปปุ้งวัตถุสี มันเกิดการผสมผสานสีกันอย่างไรนะครับเนี่ยคือการสังเกตมากขึ้นนะฮะพอเราเริ่มสังเกตมากขึ้นเราจะเห็นอะไรเยอะขึ้นมากอย่างมหัศจรรย์เลยฮะ เห็นต้นไม้ที่เฮ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เห็นเรามองสัตว์เลี้ยงเราก็ได้แมว ไม่เคยเห็นแมวเป็นละเอียดขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ บอกว่ามิสแมนบอกว่า God is in the detail นะพระผู้เป็นเจ้าอยู่ใน detail เล็กๆน้อยๆรอบๆตัวเรานะฮะ ก็เป็นคำที่เท่ๆนะฮะในวงการนะครับ เดินไปเจอซากปรักหักพัง เจอต้นไม้ เจอถั่วงอกนะครับ ไปกินก๋วยเตี๋ยว เจอไก่นะครับ เจอขาไก่เคนตักกี้นะฮะเฮ้ยสังเกต โอ้มันมี texture นะ พื้นผิวสวยนะ แสงเงานี่มันเป็นสีนะ เวลามันโดนความร้อน ที่ไม่เท่าๆกันเนี่ย แสงสีน้ำหนักเกิดเงาขึ้นในไก่เคนตักกี้นะฮะ ไปกินอะไรดี เดี๋ยวไปกินกะเพราไก่ละ ไปกินข้าวมันไก่อ่ะข้าวมันไก่มันมันนะฮะ วัตถุมันมันแสงก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเห็นไหมครับ ถ้าเราข้าวมันไก่ไปวางกลางแดดกับเอามากินที่หอ มันย่อมไม่เหมือนกันถูกต้องไหมนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะข้อสังเกตดูนะฮะ อะไรที่มันเป็นแหล่งที่มันแรงที่สุด เบาที่สุด เข้มที่สุด อ่อนที่สุดนะฮะจนถึงขาวจั๊วะเลยนะฮะ ต่างกันยังไงนะครับ มองให้เห็นนะครับ นี่ เอาไป ผมให้แปดน้ำหนักนะครับ บางคนอาจจะแบ่งสิบนะฮะ ผมแบ่งให้เป็นแปดแล้วกันนะครับ ง่ายๆนะฮะ เอาเป็น ขาวสุดเป็นระดับศูนย์นะฮะ เป็นระดับเข้มสุดระดับแปดนะฮะ ลองหัดแรงเงาให้ได้นะครับ อันนี้เป็นภาพถ่ายที่ยังไม่ได้แต่งภาพนะฮะ จริงแล้วต้องเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ขาวสุดแล้วก็มาดำสุดในตารางนี้นะครับ ส่วนวงกลมข้างบนได้พูดไปแล้วเนาะ ลองเดี๋ยวลองลองหัด drawing ดูแล้วจะจะรู้นะฮะ นี่ตัวอย่างนะฮะ เราแทนค่าน้ำหนักลงไปนะครับ อันนี้เป็นคีย์ลัดนะ โอ้โห สมัยผมนี่อาจารย์ไม่สอนเลยเลยบอกเอาวาดเลย โยนของให้ตุ้มตุ้มตุ้มวาดวาดนะครับ ลองดูครับ ขาวสุดคือเบอร์ศูนย์นะครับ เรากำหนดไว้ในใจนะฮะ แล้วก็ดำสุดเป็นเบอร์แปดเนาะ หาระดับกลางฮะ เบอร์สี่ครับ แล้วไล่ลำดับเข้าหากันนะฮะ หัวท้ายท้ายหัวนะฮะ มันก็ไล่ volume เป็นแปดระดับได้แล้วนะครับ นี้เป็นเคล็ดลับนะฮะ อย่างเช่นเรามองภาพนี้ เจ้าก้อนนี้นะเป็นเหลี่ยมๆแปดระดับอยู่ตรงไหนบ้างนี่ดำสุดดำสุด ขาวสุดตรงไหนนะฮะ อันนี้ขาวสุด ครับ อย่างเงี้ยฮะ ลองสังเกตดูแล้วก็ลอง Copy ให้เหมือนให้มากที่สุดนะครับ นี่เป็น คีย์ลัดนะครับ แล้วจะอธิบายให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจได้ไงนะครับ นี่เลยเป็นตารางให้ดูว่า ตรงดำสุดนะฮะเบอร์แปดนะ ก็คือเงาตกทอดนะฮะเทียบเข้าไปนะครับ ขาวสุดคืออะไรเบอร์ศูนย์นะฮะก็คือส่วนที่สว่างที่สุดเบอร์หนึ่งนะฮะ ส่วนถูกแสงที่สุดไฮไลท์นั่นเองนะครับไล่น้ำหนักพอเราเห็นตรงนี้ปั๊บตรงกลางไม่ยากแล้วเบอร์สี่อยู่ตรงไหนใช่ไหมเบอร์สี่คือน้ำหนักกลางนะฮะแสงสะท้อนต่างๆนะครับแสงสะท้อนคือตรงนี้ นะครับ หาขาวสุดดำสุดน้ำหนักกลางปั๊บ ไล่เข้าหากันจบนะฮะง่ายแค่นี้เองนะฮะแต่มันต้องฝึกเท่านั้นเองนะครับพอเรามองออกปั๊บโอ้มันง่ายมากเลยนะครับ ตัวอย่างครับ ตัวอย่างนะฮะ เอ่อคุณจะเห็นว่าบางชิ้นเห็นไหมอย่างภาพนี้ มือหนักมากโอ้โหเป็นคนที่ drawing มือหนักเพิ่งรีบดำนะฮะ รีบรีบดำจะรีบดำไปไหนนะครับค่อยๆนะฮะอันนี้น้ำหนักตรงกลางเนี่ยยังไล่เฉดได้อีกเยอะนะฮะระดับสองระดับสามนะครับ อันนี้ดินนี่ปากกานะครับปากกาดำ วัดกระดาษนะครับ อันนี้วาดแสงนะฮะเราเรียกว่าวาดแสงก็คือเอา เอาดินสอสีขาวนะฮะวาดบนกระดาษสีดำใช่ไหมให้เกิดภาพขึ้นอันนี้ก็เป็นภาพและพื้นเหมือนกันนะครับ อันนี้ลูกศรนี่คือเงาเออคือแสงนะขอโทษแสงตกปุ้งนะครับ ก็ให้มันชัดๆเลย นี่อันนี้นะครับ อันนี้ก็ยังแบนๆอยู่นะฮะแบนแปลว่ามันดูแล้วยังไม่ค่อยเป็นปริมาตรสามมิติเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเห็นว่าแสงเขา แสงเขาชัดจัดมากอาจจะใช้สปอตไลท์สาดเข้าไปนะครับ นี่การวัดระยะนะฮะ สัดส่วนนะครับทุกอย่างจะมีระยะและสัดส่วนของมันเช่น นิ้วห้านิ้วของเราแต่ละนิ้วมันไม่เท่ากันสังเกตไหมครับมันจะมีสัดส่วนของมันอยู่นะครับ เนี่ยวิธีวัดที่จัดองค์ประกอบนะฮะนี่คือหน้ากระดาษทำยังไงให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ กำลังดีไม่วัดวัดไปวัดมาแล้วล้นออกมานะฮะอันนี้ต้องฝึกเพราะว่า เดี๋ยวหน่อยมาวาดกับหุ่นนิ่งจริงๆแล้วจะกะไม่ถูกนะฮะ capture ไม่ถูกเนาะ เนี่ยนะครับนี่เป็นตัวอย่างนะฮะงานชิ้นที่เขาวางอยู่ในหน้ากระดาษได้กำลังดีนะครับ อันนี้เป็นกระดาษชิ้นใหญ่นะครับ อันนี้เด็กอันนี้เด็กเขาเป็นวิชาชีพเขาก็ต้องใช้กระดาษชิ้นใหญ่หน่อยนะฮะ อันนี้ เอ ศูนย์ อย่างเงี้ยครับใหญ่เริ่มเลยนะฮะเป็นกระดาษพรูฟนะครับ นี่นะฮะ จากสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเมื่อตะกี้นะฮะเราฝึกจนเราเก่งละแล้วเราก็เริ่มมาจัดเป็นหุ่นนิ่งนะครับเป็นหุ่นปากกาดินสอกล่องนะครับตุ๊กตานะครับแล้วก็เป็นผ้านะครับเพราะว่ามันยากนะครับ แล้วก็ต้นไม้นะครับ โจทย์ต้นไม้เห็นไหมต้นไม้ก็ต้องวาดให้รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะลักษณะใบเป็นยังไงมันมีพลิ้วนะฮะจะเห็นความพลิ้วของใบเห็นไหมฮะ มันนุ่มนะฮะมันไม่ได้แข็งไม่ได้เป็นลวดครับ ไม่ได้เป็นสังกะสีเห็นไหมฮะ เนี่ยกลองนะครับ กลองนี่ชัดเลย วาดแล้วออกมามันแข็งนะฮะดูแล้วว่าเอามือไปเคาะนี่ต้องเจ็บแน่นอนนะครับ สัดส่วนของกลองกับลูกมะพร้าวนะฮะกับเจ้าใบต้นหมากเนี่ยนะฮะ แล้วก็ใบ Bird of Paradise นะครับ วางมาแล้วมันอยู่ด้วยกันเนี่ย ตัวขนาดของมัน มีความสัมพันธ์กันถูกต้องไหมนะครับ ทีนี้ก็เพิ่งจะมาเข้าเรื่องไอ้ตัวพฤกษศาสตร์เมื่อกี้นะฮะว่าเราจะอธิบายให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจได้อย่างไรนะครับ ก็ประยุกต์ความรู้จากเมื่อกี้นะฮะมาเลยนะฮะก็คือมาเพิ่มว่าแล้วอะไรที่มันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับก็คือเราเกิดความสังเกตมากขึ้นในชิ้นส่วนอันเล็กๆนะครับ ไหมสัดส่วนฮะ แล้วก็การสังเกตนะฮะแล้วก็ความงามนะครับเอาแล้วถ้าแบบไอ้ต้นนั้นมันไม่สวยเลยทำไงไม่สวยก็ต้องวาดมันอย่างนั้นแหละครับอย่างเช่นต้นนี้อาจจะดูแบบน่าเกลียดน่ากลัวมากแล้วก็สเก็ตมันออกมาให้เป็นอย่างนั้นนะฮะ คำถามคือแล้วทำไมไม่ใช้กล้องถ่ายรูปใช่ไหมครับกล้องถ่ายรูปเนี่ยมันถ่ายออกมา แล้วมันก็ใช้งานได้ครับในเชิงของดิจิตอลนะครับแต่ว่าการวาดเนี่ย เก็บไว้แล้วระบายสีเทียบสีไปเรื่อยเนี่ยนะครับ มันก็เป็นงานช่างแล้วก็เป็นเรียกได้ว่ามี มีคุณค่ามากกว่าภาพถ่ายนะครับแล้วก็เป็นงานศิลปะได้ด้วยแล้วก็เป็นวิทยาศาสตร์ด้วยนะฮะ แล้วก็เวลาเขาวาดเนี่ยเขาจะมีการสังเกตมากกว่าภาพถ่ายนะฮะเราจะจับมีมือจับเราจะรู้ขนาดของมันนะฮะลักษณะผิวของมันนะครับ จับมาบีบจับมาอะไรเราจะรู้ว่า เจ้าต้นที่เราวาดเนี่ย มันมีลักษณะแบบไหนจับแล้วอาจจะคันขึ้นมาก็ได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมฮะ ว่ามาก็จะสังเกต แล้วก็เพิ่มดีเทลลักษณะใบเข้าไป นะครับอย่างละเอียดเลยนะครับ นะฮะแล้วก็สีนะฮะอย่างเช่นต้นกัญชาอย่างเงี้ยเมล็ดมันเป็นยังไงนะฮะระบายสีมีดอกมีตัวผู้มีตัวเมียนะครับ ใบมันเป็นยังไงลักษณะ ของมัน ครับ ตัวเล็กๆเห็นไหมตัวเล็กเขาก็ต้องสังเกตนะฮะจับมาผ่ามานะครับ ดอกไม้ต่างๆนะจนมันมาประกอบขึ้นมาใช้ได้นะฮะ มีภาพถ่ายด้วยมีภาพวาดด้วยครับ แม้ว่าจะมีภาพถ่ายสมมุติจะเลยไปถึงดิจิตอลกี่ล้านพิกเซลแล้วนะฮะก็ยังต้องมีการเชื่อในภาพวาดอยู่ใช่ไหมครับ เออนี่พอเห็นภาพนะฮะนี่คือการอธิบายนะครับว่า